สวัสดีค่ะ เตรียมทอดกฐินนะคะ ถวายกฐินพรุ่งนี้เช้า วันที่ 11 พฤศจิกายน ตรงกับวันเกิดของอีฉันพอดี อันนี้ก็ต้นโพเงินโพทองนะคะ พุ่มพานพุ่ม พานพุ่ม แล้วก็นี่ก็ต้นโพเงินโพทองอีกต้นหนึ่ง พระไตรค่ะ สวัสดีค่ะ กลินอันล็อกนะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวเองนะคะ วันนี้ก็อยากจะออกมาพูดอะไรเกี่ยวกับเด็ก Club House โอ้ย Clubhouse ที่เขาด่าเหยียดหยามดูหมิ่นดูแคลนคนอีสานนะคะ มันก็อดไม่รนทนไม่ได้อะเนาะ ก็หลายท่านก็ออกมากันเยอะแยะแล้วนะ คนอีสานท่านใหญ่ๆโตๆก็เยอะแยะค่ะ นำชื่อเสียงมากมายมาสู่ประเทศไทยนะ ศิลปินดังๆเอ่ยอะไรโอ้เยอะแยะไปหมดเลย ทุกคนก็รู้กันดีนะคะ แต่ว่าไอ้กลุ่มนั่นน่ะเด็กพวกนั้นน่ะที่ออกมาพูดเนี่ย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขามีเจตนาอะไร จริงมันน่าจะสูญพันธุ์ไปแล้วนะคะ คนที่เหยียดชาติพันธุ์ เหยียดชาติพันธุ์ เหยียดเผ่าพันธุ์คน แล้วก็เหยียดมนุษย์ด้วยกันเนี่ย ประเทศที่เขาเจริญแล้วนะ เขารณรงค์อะค่ะ เมื่อก่อนเห็นไหมคะ เขาเหยียดสีกัน อเมริกา สีผิวดำอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย เขาก็รณรงค์จนแบบเป็นโอบามาก็เป็นประธานาธิบดีตั้ง2สมัยเนาะ เพราะฉะนั้นบ้านเรานี่ถือว่าหลังเขามาก ยังมีกลุ่มคนแบบนั้น ก็เลยทนไม่ไหวค่ะ ทนไม่ไหวก็ โอ๊ย ขออนุญาตเว้าภาษาอีสานมาดอก มันลิ้นมันแข็ง มันเว้ากลางนี่เนาะ อีสานค่ะ เป็นคนอีสานค่ะ อีสานที่รักหมาที่สุดเลยค่ะ เลี้ยงหมานี่ค่ะ หมาลูกดิฉันนะคะ นอนอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวแมวก็เลี้ยงอยู่ 30 กว่าตัวค่ะ คนอีสานเนี่ยเลี้ยงสุนัขนะ เลี้ยงอะไรแทบทุกบ้านนะ จริงๆ อันนี้เรื่องจริงเลย พวกนั้นนี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนาะ โอ้ย บอกว่าอันคนอีสานนี่อัน บ่อยากด่าดอกคนอีสานซื่อๆ ไปด่าพ่อด่าแม่มันโลดว่าซั่น มันเป็นหยังมันจั่งสืบพันธุ์ออกมาให้เป็นลูกน้อย ให้เป็นลูกอีสานว่าซั่น ก็ฮู้อยู่ว่าคนอีสานมันบ่ดีจั่งซั้นจั่งซี้ คือจั่งสืบพันธุ์ออกมา มันว่าจั่งซั้นแหม โอ้ย โพดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ข้อยอยากดีเบตนำมันเด้ ข้อยสิลิสต์ทุกหัวข้อที่มันเว้าเลย มันว่าเรื่องนี้ เรื่องนี้ เรื่องนี้ ข้อยสิโต้กลับหมดทุกอย่างเลย มันบอกมันด่าคนอีสานจากจริงใจของมัน ข้าน้อยก็สิด่ามันด้วยความจริงใจคือกันเนี่ย อิหยังคือยังเป็นจั่งซี้ โอ้ยเนาะ โอ้ย เดี๋ยวสิเว้าต่อเด้อ อยากลิสต์ออกมาล่ะ อยากด่า ด่า ด่ากลับคืนเบิดทุกอย่าง บ่แม่นด่าดอก โต้วาทีน่ะ ดีเบตกับมันเลยน่ะจ้ะ เขาว่าถ้าบ่อยากถูกด่าก็อย่าสืบพันธุ์ออกมาให้เขาด่าตั๊วเนาะ คันสืบพันธุ์ออกมาเป็นคนอีสานก็ต้องถูกด่าซั้นตั๊วเนาะ ว่าซั้น เขาว่าอันการด่าเหยียดหยามคนอีสานเนี่ยมันเป็นประเพณีวัฒนธรรมของเขาว่าซั้น โอ้ยเนาะ อีสานบ่แม่นคนเนาะสู จะแม่นโพดแม่นเหลือเนาะ อยากโต้กลับ อยากเรียงลำดับหัวข้อที่มันเว้า เว้า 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 เว้าออกมาแล้วสิกระแทกกลับ อันแต่มีหลายคนเพิ่นก็ออกมาโต้กันแล้วล่ะ หลายมื้อแล้วล่ะ ที่เรื่องราวอันนี้มันเกิดขึ้น เขาเจ้าก็เว้ากันสุดๆ แล้วล่ะ แต่ว่าในใจเจ้าของนี่ก็ มันก็มีหลายหั้นนะ มันอดบ่ได้ มันก็เลยอยากเว้า บ่ได้ว่าสิมาตามเทรนด์ตามหยังดอก มันเว้าจากความรู้สึกของเจ้าของนี่ล่ะ มันอดบ่ได้ ปกติแล้วก็เทรนด์อิหยังก็บ่ค่อยยุ่งดอก เรื่องราวอิหยังก็บ่ค่อยยุ่งกับไผดอก แต่เรื่องนี้มันโดนเต็มๆ เอาว่าอัน ถ้าบ่อยากให้ถูกด่าก็อย่าสืบพันธุ์ออกมาว่าซั่น เอาว่าคนอีสานนี่ยากจน เฮ็ดหยังบ่เป็น บ่มีสมอง เป็นได้แต่กรรมกรว่าซั่น คันว่าย่างเข้าไปกิน KFC นี่เห็นอีสานดำปี้ปี้ ย้อมผมสีแดง ไปกิน KFC มันบอกว่ามันรังเกียจ มันฮอดบ่อยากเข้า KFC อีกเลย มันว่า ป๊าด คือเหยียดกันคักกันแน่แท้ แล้วว่าคนอีสานนี่มีผัวแต่น้อย อายุ 12 ปี อันหาพ่อก็บ่ได้ ได้ลูกออกมาว่าซั่น หาพ่อก็บ่ได้ ป๊าด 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 โพดอีหลีเนาะ แล้วก็ว่าอันคนอีสานเนี่ยหมดปัญญาทำมาหากิน อันพ่อแม่ก็ผลักดันให้แต่หาผัวฝรั่งว่าซั่น โอ้ย ผัวอยู่ไสก็มีโลด คันมีล่ะมันเจริญขึ้นนั่น ถ้าสิได้ผัวแบบเด็กน้อยอัน club hell เอ้ย คลับเฮาส์หั่นนะ โอ้ย ขึ้นเสาไฟฟ้า คูดขึ้นคูดลง มันคือสิดีกว่าอยู่ดอกเด้อ ได้จั่งซั้นก็ตกนรกทั้งเป็นพู้นละ ความคิดแบบนั้น สมองแบบนั้นเนาะ โอ้ย สงสัยอันคลอดออกมาแล้วตกส้วมบ่ น้องหล่าเอ้ย ข้อยก็ได้อีตนเจ้าเด้ บัดนี้ก็บ่อยากเว้าอิหยังหลายดอก แต่ว่าขอเว้าแหน่ มันคันแข้วเด้อ หลายสิ่งหลายอย่างที่เว้ามานั่นน่ะ โอ้ยเนาะ